โอเคครับตอนนี้เรากลับมาเจอกันในช่วงที่สองสมัย โอเคครับผมผมก็ได้ขวดก็ประมาณครึ่งถุงสมัยครึ่งถุงนะเพื่อน อันนี้ก็ได้เกือบเต็มเลยนะครับนี่ ได้ถุง ถุงสีด้วยสมถุงถุงซิดนะ ได้ เปลือกถั่วมาด้วยสมัยนี้เป็นถั่วลิสงนะเพื่อน เป็นถั่วลิสงนะครับ ก็ได้ น้ำยา อะไรก็เรียกน้ำยาอะไรวะ มันจะเป็นสบู่นะสบู่นะนี่ ได้ กระจกมันด้วยนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้นะ อันนี้เคยอ้วกใส่ไม่รู้นะเพื่อน พวกนี้เลย ร้อนนะ เราก็มาดูในถุงนี้กันนะครับ รถเข็นผมจอดตรงนี้นะผมไม่รู้เอาออกได้หรือเปล่านะ โอเคตอนนี้รถตัวนี้ออกแล้วนะเพื่อนรถดำตัวนี้ออกแล้วนะ ก็ไผ่ของผมไม่มีตากล้องนะเพื่อนก็ต้องถ่ายเองนะครับ ยากมาก แต่ยากมากครับ เดี๋ยวเรามาดูในถุงนี้กันนะครับว้าวนี่ถุงนี้มีติ มีพวกเป็นตรงนี้นะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะรู้นะ ด้านในมันจะเป็นกระดาษนั้นเพื่อน ด้านในมันจะเป็นกระดาษนะ อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าคืออะไรนะ ผมเปิดให้ดูนะเพื่อน ผมแกะดูนะ ผมไม่ ผมไม่จีกนะผมผมจะแกะนะ โอ้ยอันนี้มีอะไรไม่รู้นะ โอ้ ข่าวนี่จะเป็นเศษขยะนะเพื่อน นี่จะเป็นเศษขยะนะ เอารถออกได้ก็ดูโล่งสมดูโล่งนะ โอเคสำหรับผมขออนุญาตเก็บของเก่าต่อกันครับนี่ รถเข็นผมจอดอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปเอาออกก่อนนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างครับผมไม่สะดวกในการที่จะเก็บผมขออนุญาตเก็บนิดนึง คลิปนี้ก็จะพาสมาเก็บขวด อี พี สองร้อย แปดสิบเอ็ดสมที่บริเวณหลังอบตสมบริเวณ ถังขยะสมนี่ คัดแยกก่อนทิ้มให้ถูกที่ถูกถังนะสมนี่เขาเขียนนะ เจอกันคลิปหน้าสม นี่รถเยอะๆเริ่มหายหมดแล้วนั่นเพื่อน